โอ้ เช้านี้สายันทำอะไร
เฮ็ดบ่วงรักหนูครับ เห็น
นะ
เฮ็ดบ่วงรักหนูครับ
บดดักหนู
ครับ เพราะว่าเห็นหนูคล้องหนูหลายอยู่ครับ
ใช่ใช่ หนีเปลี่ยนจากล่าปลามาล่าหนูเลยใช่ไหม
ล่าหนูแล้วครับ เอาทุกอย่างครับ
<laughs> ไม่มี
ล่าทุก
มันไม่ไม่มีแนวเลยใช่ไหมหาปลา เอา ไปโต้ขาล็อกสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผม
สวัสดียามเช้า เช้า มาดูน้ายันทำอะไรครับโต้ง น้ายันทำอะไรเตรียมพ้าเตรียมลวดเตรียมไม้เสียบลูกชิ้น ไม้เสียบปิ้งไก่เนี่ยทำอะไรเนี่ย <laughs> ครับนะ
ได้ ได้ยินแกว่าแกจะทำบ่วงอะไรบ่วง
ทำบ่วงดักหนูใช่ไหม
อืม
เป็นยังไงบ่วงดักหนู ทำให้ดูหน่อยนะ
ดูเด้อ
ไม่เคยเห็นจริงนะดักหนูเนี่ย
มันเด้อป่ะ
ครับติดตามดูพร้อมกันครับ น้าสายัน ก็กำลังทำบ่วงดักหนู ไม่เคยเห็นผมเคยเห็นแต่เขาใส่กรงกรงเหล็กสี่เหลี่ยมอ่ะดักเอา
อ่า
ดักหนูนั่นดักหนูบ้านเนาะนั่นนะ
ใช่ครับ
ดักหนูบ้าน ยันไม่ใช่ไปดักหนูในบ้านไหมกินเปล่าเนี่ย หนูนานะ
หนูใหญ่แล้วเนาะครับ
หนูใหญ่หนูเท่าแขนเท่าขานะ
ครับ
หนูนา
หนูพุกใหญ่เนี่ยเนาะ
เออกลมแบนเคยเอาไม้กินอ่ะตอนนั้นอ่ะไม่คาวนะ แต่เคยกินกับ บางคนทำ บางคนทำมันคาวเนาะ ทำให้เป็นมันคาวเนาะ หนู
โอ้ ต้องใช้ ใบดาใช้หยังอย่างดีขนาดเนาะ
ไหนทำยังไง ชี้ลวดกดอ่ะทำดูตัวอย่างครับ เดี๋ยวให้หน้าสายยานทำให้ดูเป็นตัวอย่างหนึ่งอันครับ โดนบ่ อันนึงอ่ะ นานไหม
แล้วเลยนี่ครับ
แล้วเหรอเนี่ย
บ่ยากเลย
ไหน
เดี๋ยวหมุนนี่แล้วก็ได้
โอ้
แล้วเลยครับนี่
เนี่ยนะดักหนู
เนี่ย เนี่ย
เนี่ยนะ
ปักเข้าไปเนี่ย ปักลงไปหนูเข้ามาก็ล็อกเลยนี่
ไหน
ปักตามคลองมัน
แค่นั้นนะ
เนี่ยเสร็จแล้วเนี่ย
เสร็จแล้วเนี่ยหนึ่งอัน
ครับครับ
เราไปปักปักไว้
ปักไว้อย่างนี้ตามคลองมันเลย
ปักไว้ทางคลอง
เออพอมันวิ่งมา
หนูเข้าไปมันเข้าไปมันก็ ล็อกเลย
ล็อกคอเลยครับ
ล็อกคอเลย เอาเนี่ยต้องวางให้ถุงพื้นไหม
บางประมาณนี้ครับประมาณระยะ หนูหนูเลินครับ
ให้ให้ ให้ห่วงนี่อยู่กับพื้นอย่างนี้ป่ะครับ
ประมาณแค่นี้แหละครับ
อยู่ติดพื้นไหม
เลยดินแค่นี้
อ๋อมันมันกระโดดเหรอหนูกระโดดใช่ไหม
มัน
วิ่งเข้าไป
วิ่งเข้ามามันก็ เข้าไปเลย
แล้วจังหวะมันจังหวะมันจะวิ่งตามเจอห่วงเราได้ไง
มันมันวิ่งมาตามคลองมาเข้าอย่างนี้มันก็ล็อกเลยเนี่ย
เราต้อง อ๋อเออ ไม่เราต้องหารอยทางมันวิ่งใช่ไหมครับ
ครับ ปักไว้ตามรอยทาง
ว่าให้มัน ว่าให้มันวิ่งทางวิ่งอยู่ไหนใช่ไหม
ครับ แค่นี้ก็เสร็จแล้วนี่ครับแป๊บเดียว
เสร็จแล้วหนึ่งอัน
ร้อยหลังทำประมาณไม่เกินครึ่งชั่วโมงก็เสร็จแล้ว
โอ้โห
ถ้ามีไม้
เราจะใส่เป็นร้อยหลังเลยน้ำสาย
จะใส่เยอะอยู่ครับ
ป๊าดเอาไปขายเลยใช่ไหมครับ
เพราะว่าเจอหนูเยอะแล้ว เจอคลองเจออะไร เจอขวยมันเต็มอยู่
ขวยมันมีขวยด้วยใช่ไหม
มีครับ ผมไปดูมาแล้วครับ
มีมีทางเดินของมัน
เดี๋ยวไปใส่จะถ่ายให้ดูตรงที่ใส่ครับ
อ่ะวันนี้ไหมใส่วันนี้ไหม
ใส่วันนี้นะครับ
เออโอเคเดี๋ยววันนี้ไปใส่หนูกันเนาะ ไปใส่หนูกันแล้วพรุ่งนี้ไปยามใช่ไหมเดิม
ครับ
เหมือนปลาไปยามใส่ค้างคืน โอ้ น่าสนุกครับโต้งขาล็อก <laughs> อาจารย์ก็มีแนวมา เมื่อเช้านั่งคุยกันอยู่แกบอกว่าอยากอยากหนูออกแล้วเห็นรอยหนูก็เลยชวนกันไปซื้อครับซื้อลวดมาหนึ่งขด ก็เดี๋ยวมาทำ แล้วก็จะไป ใส่กันครับ โอเคหนึ่งหลังแล้วเนาะ นี่ครับ ดูใกล้ นี่คือ นี่คือ
ใหม่มันหน่อยเนี่ยจังหน่อยดอก
กับที่ดักหนูอ่าเงาครับนี่อันนี้ก็ได้
โมหนาฮักนะอันตัวใหญ่อย่ามันหักนะ
นี่ครับดักหนู หนึ่งอัน
ฮะ
ตัวใหญ่แห้งอย่ามันหัก
บ่ฮักบ่ฮัก
โอเคยังไงเรามาติดตามตอนไปไปดักกันก่อนเนาะ
เนาะ บ่หักหรอกครับ ครับ
โอเคติดตามตอนไปใส่ดักหนูกันครับวันนี้ ครับ
ไปตัดเอาใหม่มาเราอีกเห็นเบิด
ตามชมตอนต่อไปครับ ครับต่อไปเรามาดูวิธีใส่กันครับ วิธีใส่หนู นายยันใส่ไปแล้วเหรอครับ คือแก ทำไว้แล้วก็ มาใส่ไว้แล้วครับ เมื่อกี้ผมไม่ว่าง มาใส่ด้วยครับก็เลย เดี๋ยวเรามาดูครับว่านักสายัน ใส่หนู ไว้ตรงไหนบ้าง ดักหนู ไหน นู่นเลยเหรอ ริมนู้น โอ้ โอเคไป ตามไปดูครับ อ้าวหลีใครเนี่ยสาย
นี่คอยอยู่แล้ว
หลีสายยานด้วย
ไปรอบไป
อ่ะ สวัสดีครับ เมื่อกี้เมื่อกี้คือ
สวัสดีครับ
ทำมาแล้วนะครับน้าสายัน
เนี่ย
เรามาใส่หนูไว้แล้วไหนไหน
ใส่แล้วนี่ก็มี
หลังหนึ่ง
เนี่ย ไอ้นี่คลองมัน นี่
ยังไงนะ
คลองนี่ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมแบกหญ้าตรงนี้ก่อนบัง อ่าแบกลงหน้าสาย โอ้ลอยมาอย่างนี้เหรอครับ
ห้อยมันขับมีตัวคลองมันเต็มอยู่ครับ
เราเราดูมันว่ายังไงว่าทางหนูวิ่ง
นี่เด้เป็นคลองอยู่นี่เด้อ
ทางมันเป็นแปลนแบบนี้ใช่ไหมครับ
ครับเป็นคลอง
อ๋อทางเป็นแปลน อ๋อมันเป็นรู
ครับ
มันเป็นทางวิ่งมาเลยใช่ไหมครับ
ครับ
อ๋อเรา
นี่ นี่ก็หลังหนึ่งหลักไว้นี่สอง
อ๋อหลังนึงนั่นนะครับเห็นนะครับ
นี่ นี่
เดี๋ยวนะ
นี่
อ๋อมันเป็นทางรูวิ่ง
นี่
เจ้าก็เอาห่วง
นี่นี่ก็เป็นคลองลงไปในทางนี่ตัวนี้อีก
เจ้าก็เอาห่วง เสียบ
นี่ครับ
เสียบไปตรงนั้นเลย ไหนดึงให้ดูได้ไหมครับว่าเสียบยังไงอ่า ทางเป็นแปลนตรงนั้นใช่ไหมครับ
นี่ครับ
อ๋อ นี่ใช่ไหมครับ
ครับ
ก็เสียบลงไป
ปากตรง
ให้ห่วงมันตรง
ครับ
กับทางที่
ครับตรงกับทาง
ที่วิ่งหนึ่งหลังเนาะ นี่ด้วยใช่ไหม
โน่นครับ
หลังหนึ่งตรงนี้
ครับ
ดูชัดก่อน นี่ครับหลังที่สอง ไม้เสียบอยู่ลวดครับ มองไม่เห็นแต่ว่าก็ ลวดมันเล็กครับ หลังนี้ด้วยใช่ไหม
ครับเนี่ย มันเป็นทางอย่างนี้ครับ
อ๋อตามทางหมดเลย
เป็นทางหมด
นั่นอีกหลังหนึ่ง
เต็มไปหมดเลยครับผมใส่สิบเก้าหลังเลย
เลาะจากนู่นมา
รับครับรอบมานี่รอบไปนี่หมดเลย
ตรงนี้มาเลาะเส้นนี้หมดเลยครับ
เส้นนี้หมดมีแต่ทางมันรูมัน
ไม่เราใส่ทางเดียวกันแล้วมันเข้าตัวเดียวนะ
ไม่มันหลายตัว
วิ่งเป็นขโยงเลยนะครับ
มัน ครับ
อ๋อนี่ด้วย ครับพยาน ปลาหนูครับดักหนูแล้ววันนี้ ปลาเลิกครับปลาแล้วเหรอครับ
ทำไว้เหมือนเดิมครับปลา
<laughs>
รอบก็ใส่ไว้ใส่หมดทุกอย่างเลย
ปลาก็ใส่ไว้นะครับ หนูก็ใส่ ปลา นี่เขาเรียกหนูเลยครับ
ครับ เนี่ยมันทางอยู่ตรงนี้
หลังนี้ด้วยนะครับ
ครับเนี่ยใส่ไว้นี่หมด
โอ้ ยังไงครับพรุ่งนี้พยายามมารู้มาลืน
นี่ครับ นี่ดูมันครับเนี่ย
รูหนูไหนรูหนูครับ
ครับมันเข้าเนี่ย
อยากเห็นรูหนู
นี่ครับ
อ๋อมันเข้านี่
ครับมันเข้าผมก็หลักรูไว้ด้วย
รูหนูหรือรูงูสาย
รูหนู
รูหนู เจ้าเอา ครับ
ดักไว้ดูมันด้วย
อ๋อเอาห่วงมาดักไว้ตรงนี้นะครับ
ครับ
มันออกรูมาก็งับเลยใช่ไหม
ครับ
อ้าเจ้าโหดว่ะ
เนี่ย ทางมันหมดเลยนี่ นี่ผมหลักไว้เนี่ย นี่ทาง
ดักนี้ด้วยกี่หลังเนี่ย
เนี่ย สิบเก้าหลังเลยครับไก่เนี่ย
สิบเก้าหลัง
นี่ทางนี้ก็สลักอีกเนี่ย เป็นทาง
นี่ก็นี่ก็ด้วย
หลักหมดเลย
ครับ อืม
นี่จะทางหนูเลย
โอ้
นี่นี่ก็ขวายใหญ่ๆมันเลยนี่
แน่นอนจริงๆครับนักสายัน
นี่
นี่ด้วย
นี่ขวายใหญ่มันเลยนี่
ขวยเป็นไงครับนักสาย
นี่ไง
ขวยมันเนี่ยเหรอขวยมัน
ครับ ดูอยู่นี่เลยหนู
ขวยมันอยู่นี่
นี่ก็หลักไว้อีกนี่นี่รูมันอีกรูหนึ่งนี่
ใช่ใช่ใช่ขวยมันครับ
นี่อีกรูหนึ่ง
นี่รูหนึ่ง
ก็ปักหลักไว้ด้วย
เจ้าก็ดักมันเดิมปากรูมัน
หลักมันเลยหลักหมดเลย
ป๊าดได้ไหมอย่างเงี้ยชัวร์เนาะ ต้องได้ใช่ไหมครับสายัน
ถ้ามันวิ่งก็ต้องได้เลยถ้าวิ่งมาก็ติดเลยล่ะ
แล้วมันจะวิ่งคืนกลางวันครับหนู
กลางคืนครับ วิ่งกลางคืนครับ
กลางคืนใช่ไหมหนูวิ่งกลางคืน
ครับมาดูแล้วมัน กำลัง
พรุ่งนี้เช้าน้าสายันไม่มาใช่ไหมครับ
ครับจะไปไอ โรงเรียนลูกครับ
แล้วแล้วใครจะมายามผมมายามให้ได้ป่ะ
ครู ได้ครับ
ผมมาดูให้ใช่ไหม
ครับ
ถ้าติดก็เก็บไว้ให้เนาะ
ครับ
หนูอะไรเขาเรียกหนูอะไรเนี่ย
หนูไอ้พุกครับ
หนูพุกหนูนา
หนูใหญ่ครับ
ตัวใหญ่บ่
ครับ
ใหญ่สุดมันเท่าน่องไหม
ก็ประมาณโลกว่าๆเลยครับถ้าตัวใหญ่มัน
โลกว่าเขาซื้อกันตัวเท่าไหร่
ก็ร้อยกว่าบาทนู่นนะครับ
ร้อยกว่าบาทโลนึง
ถ้าตัวใหญ่
ว้า
ขนาดโลโลกว่าๆก็ร้อยกว่าบาท
เราผมผมไม่กินหนูไม่ชอบกิน แต่ถ้าถ้าได้ก็เอาไปขายเหรอไม่ใช่มันกินบ่
แต่ อีกหน่อยถ้าข้าวสุกนี่ เยอะเลยหนูแถวนี้ครับ
ใช่ใช่เขาส่วนใหญ่เขา
นี่ข้าวยังไม่สุก
เขาจะใส่ช่วงเกี่ยวข้าวแล้วเนาะเห็นกันนะ
ครับนี่ผมดูแล้วมันมีอยู่มันแต่
แต่เห็นไขมันอยู่
ถ้าให้ใส่กันจริงๆเนาะข้าวสุกนี่แหละ
แต่เห็นไขมันอยู่เนาะเลยใส่ไว้ก่อน
ครับ มันรอยมันวิ่งมันเที่ยวอยู่ครับ
อ๋อ
เต็มหมดเลยตามคันแทนี่ครับ
เต็มหมดเลยเนาะ
คลอง คลองหนูหลายครับ
พอหนูหลาย โอ้ แล้วหนูหวายเขาเรียกอะไรหนูหวายเคยได้ยินไหม
หนูหวายก็คือหนูขมครับ
หนูขมยังไง
หนูขมมันสิอยู่เป็นครอบครัวครับ
แล้วหนูบ้านไม่เกี่ยวโคราชนั่น
คนอ่านครับหนูไอ้หนูหวาย
หนูบ้านเต็มเลยอะ
หนูหวายจะตัวเล็กๆครับตัวไม่ใหญ่
หนูหนูบ้านที่ห้องเต็มเลยนะ
ไอ้นั่นมันเขาเรียกว่าหนู หนูซิ่งครับ
หนูซิ่ง <laughs> วิ่งซิ่งเออวิ่งซิ่งไต่เรา
หนูซิ่ง หนูไอ้นั้นมันกินไม่ได้หรอกครับหนูไอ้นั้นกินไม่ได้
กินไม่ได้เนาะมันกินอาหารบ้านเนาะ
ครับ
บอบแซ่บเหรอ
ไอ้หนูหวายมันสิเป็น
อืม
บางคนก็เรียกหนูขมครับ
อืม
เสียมาดาบมาหยังคือบางเนี่ยนะครับคือกระแตเนี่ยนะครับ
อืม โอ้
มันสิเป็นหนูขมครับ
โอ้
มันสิ
โอเคได้สาระครับวันนี้ได้ได้สาระเรื่องหนู เรื่องการใส่หนู
แต่ว่าถ้าเขาสุกนี่หลายครับครับแถวนี้ครับ
หลายบ่
หลายครับ
โอ้ แล้วยานี่เป็นหมดครับหาปลาหาหาอาหารป่าหาอาหาร หากินเป็นหมด
แต่ก่อนก็หาอยู่ครับมามาได้ดูพิการแล้วก็บ่ได้ไปหาหยังครับ
แล้วนักสายันอยู่บ้านศรีเมืองใหม่นี่ เขามีป่ามีเขาเยอะเนาะ
นี่ครับบ้านผมมีแต่ภูครับ
เคยเคยไปหา
มีแต่ภูมีแต่เขาครับ
สัตว์ใหญ่ไหมไม่เคย
เคยไปอยู่ครับแต่แต่กี้น่ะน้าบ่าวผมอยู่ครับไอ้
หมูป่า อืม
เคยไปดักบ่วงไอ้พวกไอ้
บวง
อีเห็นครับไล่เรื่อยอยู่ครับ
เห็นเออเห็นพวกอะไรเนาะ
แต่ช่วงนี้มันขึ้น
กระต่ายเนาะ
ช่วงนี้เขาไถไร่ปลูกมันเบิดมันขึ้นไปอยู่เทิงเขาเบิดอะครับ
อืมนี่มันหายากเนาะ
แต่ว่าถ้าหน้ามันหน้าขวดมันก็มาอยู่ครับ
อืม
มันลงมาอยู่ครับ
โอเคครับวันนี้ได้ความรู้ครับ
ครับผม
เอาละคลิปนี้ เดี๋ยวยังไงเรามาติดตามตอนมายามหนูนากันนะครับ
ครับผม
ว่าเราจะได้เยอะได้น้อย
ครับ
ได้หรือไม่ได้เลย
ครับ
ตามลุ้นกันนะครับ โอเคครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ